สบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายเบิดสุขุสุคนจ้าทักทายสบายดีเด้อทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเด้อจ้าเด้อหรือว่า เอฟ ซี ที่กำลังจะเข้ามากะขอกราบทักทายสบายดีเด้อจ้าเด้อนี่ก็กลับมาพบมาพอกับสาวแพรคนเก่าคนเดิมจ้าก่อนอื่นสาวแพรก็ต้องขอขอบคุณเด้อ เอฟ ซี ทั้งหลายเด้อทุกๆคนเลยจ้าที่เพิ่นให้การต้อนรับเนอนโดยการเข้ามาสนับสนุนสาวแพรกดติดตามกด ซับสไครบ์ เด้อจ้าเด้อจังไดก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อเนาะ ทุกคนมื้อนี้สาวแพรกับสิพาเขาป่าเขาดงคือเก่าคือเดิมนะจ๊ะเด้อเนาะ นี่ก็อยู่กลางป่าทุกคนข้างหลังสาวแพรก็เป็นป่าหน่อไม้ทุกคนเนาะเดี๋ยวสาวแพรต้องสิไปเอาหน่อไม้ใหญ่ทุกคนหน่อไม้ใหญ่คือใหญ่มากๆเลยนะทุกคนเนาะก่อนที่จะไปเอาหน่อไม้ใหญ่กันสาวแพรก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ สาวแพรนำเด้อจ้าเด้อเพื่อสิได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อจ้าเด้ออ่าขอบคุณหลายๆจ้าไปกันเลยนี่ทุกคนเห็นบ่ เนาะอันนี้คือนอนอใหญ่เลยทุกคนนี่เนาะประมาณเราไปว่าง่ายๆคือลำไม้ทั้งลำเลยอะ ลำไม้แบบซ้ำขานี่เลยทุกคนแต่ว่า ซ้ำซ้ำซ้ำต้นขาเลยเลยทุกคนแต่เพียงแต่ว่า มันอยู่ในกล่องมันเด้อบ่ค่อยใหญ่ปานใดเนาะมันบ่ค่อยเห็นชัดทุกคน เนื่องจากว่ามันแดดส่องเนาะ เนี่ย ทั้งสองอันเลยทุกคน อันนี้สะแพะเห็นเนาะ นี่เลยจ้า นี่ ทั้งสองอันเลย นี่เลย นี่นะครับ
นี่ก็ไม่เคยนะบ้านนอกบ้านนอกนะ คนอยู่ในป่าในสวนนะ อ่า
เอาไปทายตัวเองเนาะทุกคนเนาะ มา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 เอาพี่วันอยู่ข้างอันนี้ก็ได้เบิ่งเห็นบ่
<laughs> ตรงไหน อ่า ไหนดูหัวมันดิ
เอาไปโอเคถอยถอยออกไปนิดนึงไม่เป็นไร
หัว ไหนไหน
เนาะ
หัวมันอยู่ไหนเนี่ย ตอนนี้ก็ได้มุดเข้าไป ใน
นี่เด้อทุกคนตอนนี้กำลังหมดเข้าไปในกลางก่อเพื่อที่มาเอาหน่อไม้ใหญ่
กอไผ่ เออโอ้หัวใหญ่เนี่ย หัวนี้ไม่ตกห้าโลเลยนะ อืม
พี่น้องไงนี่พี่น้อง
จ้ะ อ้าวแต่พี่ต้องพูดด้วยเหรอฮะ
เออ
พี่พูดเป็นไหมเนี่ย
ซื้อกระตื้อซื้อเนาะเฮ้ย
<laughs> เอ้า
เป้าในตีเลยภาคเสียงเนี่ย
พี่ พากไม่เป็นแล้ว
นี่เด้อกำลังมาเอาหน่อไม้กำลังพันหน่อไม้ก็ว่าไปตัว
เอา พูด พูดเองเหอะ
พ่อแม่พี่น้อง
พูดไปฟันไปด้วย
ใหญ่ขนาดเลย คุณนะ
เอาหักลงมาเลย
อู้
เออ ใหญ่จริงๆเต็มไม้เต็มมือเลยนะคะเนี่ย
ใหญ่จริงๆเต็มไม้เต็มมือเลยจ้าเต็มไม้เต็มมือเลยนะคะ
มาสิมาสิเธออะ เธอมาสิ มาหัดทำ
โอ้ยหนูออก
หลายคลิปหลายตอน
หนูออกไป โอ้
เออ
โอ้พ่อแม่พี่น้อง
มา มามา
พี่วันเห็นบ่เอาไปไม่เป็นไรหนูถือเองไปพี่ถือกล้อง
โอ้ มาพี่อันนี้พี่ถือให้มาแขนก็ไม่ค่อยดีด้วย
อ่ามา พี่น้องพุ่นนะสะเพออกมาเลยพุ่นนะใหญ่ขนาด
แก่แล้วเลอะเลือน
โอ้
ใหญ่
พูน พันออกมาผู้ที่ใหญ่สำคัญพุ่นพุ่นน่าของความสูงพุ่นน่ะผู้ที่เกือบเพียงแอวเนาะ นี่เลยจ้ะโอ้ยเอามาหนึ่งมาใส่ เต็มมาหนึ่ง <laughs> อันนี้คือนอหนึ่งเนาะทุกคนนอแหลกเนาะ
หลายงูเหลือมให้ไปแดก
ถือเลย ทุกคนทุกคนไปเอาอีกนอหนึ่งเด้อจ้าเด้อไปเอาอีกเด้อ ที่ว่าเขาขอกันสองนอ เด้อเด้อ โอ้ยพี่น้องพี่พี่น้องต้นแห้งนอใหญ่ปู นี่ อันนี้แห้งนอใหญ่แท้พุ่นนะ
เดี๋ยวรอฝนตกอีกสักพักหนึ่งนะจะเยอะเลย
แม่นจ้า
เต็มเลยแหละ
สักสามโลมั้ย
มันโกงแกหรือเปล่าวะ
ไม่รู้แกก็สร้างด้วยกัน
อืม
โอ้ยพี่น้องเห็นบ่พี่
อืม
ใหญ่ขนาดเลย ไปเลยแกไปเลย
หน้าฝนนะจะได้เยอะเป็นกระสอบเราจะแบกไม่ไหว
นี่เลยจ้า
จะแบกไม่ไหว <laughs>
เอาลงต่ำๆ
พอดีแนะ
เห็นมาพี่วัน
เห็นเห็นชัดเยอะ
พี่พี่น้องเอ้ยสองหน่อใหญ่
ชัดเจน
โอ้ย กินทำสิกินบ้านนี้
ตอนนี้หน้านี้มันไม่มี
ต้องขอบคุณในไลน์เด้อขอบคุณมือกล่องในไลน์เด้อขอบคุณพี่วันเด้อเด้อคนเพิ่นถือกล่องให้มาทุกคน
ตอน ตอนนี้มันมันมันไม่ใช่หน้าอ่ะ
ไปไหน
พี่พี่น้อง พูด
ไป
กำลังทำการปอกบัดนี้
ไปใช้
สดเด้อพี่วันเด้อ
จะไปแก่บ่ยานเข้าสิหาย
พี่ก็ยังว่า สงสัยมันจะตัดตอนที่ว่าจะไปกรุงเทพพี่ก็กลัวพวกนี้มาหาปลา
อืม
เดินมาดูไงเขาเคยกินไง ไม่เคยเอาไปกินเราก็ไม่หวงหรอกแต่เกไม่รู้ก็ไม่เป็นไรไงใช่ไหม
อ๋อ
แล้วก็
พี่น้องเอ้ยพุ่นนะ
คนรู้จักกัน
นอบักใหญ่มันเลย แฮะบ่มะ แสบบ่มะ กินหน่อไม้ดิบแสบบ่
ให้
กินแล้วบ่นี่
เวลา จะกลับก็ให้สมปองมันเอาไอ้นั่นไปให้ด้วย
พี่
บ้านเฮานี่สิว่าจังได๋
โธ่พุ่นนะหน่อไม้ย่ำแรงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้ขนาดบ่ดี
มันแพงเนาะหน้าแรงเนาะ
อ่ะแมน
เลย
พี่น้องเอ้ยพุ่นนะ พี่ <laughs> โอ้ยผู้ที่สูงกว่าสะแพะอีกจำว่า
นี่นี่อ่ะ
เมื่อกี้พี่ไปแกงไอ้นั่นนะ
หน่อใหญ่ขนาดเลย
ไอ้น้อยน้อยพี่
เราต้องแกงใส่หอยจูบอ่ะ
พี่ใส่นี่ ใครจะลงน้ำเดี๋ยวพี่พาไปไปไม่ได้อีกเจ๊ด่า
ไปไหนอีก
โอ้ยสิไปไกลมันเมื่อยตรงนี้นั่นนี่ก็มี
เจ๊ด่ากูอีก
อืม
เอะ
โอ้ยบ่บ่งกูจ้ะ
งมไม่เป็น
โอ
แน่หลังสีไป
้
ออกมาลูก
โยนเช้าก็ดึงหลังสีขึ้นมามันก็
นี่พี่
เอ
เกาะเต็ม
น้องนี่แน่ว่าว่าแน่
อพี่น้องใหญ่ขนาดโถ
ผู้ผู้แนบกล้องผู้ที่ลูก
เนี่ยมึงกล้องลาบ่มาเนี่ยมึงกล้องเร็ว
ใช้กล้องอยู่ใช้ ใช้กล้องอยู่ใช้นั่งลงผู้ผู้เนี่ยไปผู้
เอาหน่อไม้ใหญ่ โอ้
โอ้
แกแกจะลงน้ำปะล่ะ
บอกออกมาแล้วได้เท่านี้
เยี่ยม
เนาะ เออเมื่อกี้
พี่น้องเอ้ยผู้ใดอยากกินแกงหน่อไม้มาทางนี้เด้อ
แก แกลงน้ำ แกลงน้ำปะล่ะ
มาเด้อมาเด้อมาเอาหน่อไม้ใหญ่เด้อ
ถ้าลงน้ำจะพี่ใช่มาไว้นะ
นี่เลย
โทษโทลูกเขาตั้งได้โท
โอ้ เก่งเด้อบ่มานี่เด้อ
เก่งเก่งเก่ง
เย้เอาได้หน่อไม้ใหญ่
หนูก็เพิ่งจะเห็นหน้าเขาว่าเออหนูเป็นหน้าอย่างนี้
ถามพี่สองรอบแล้ว
เขาก็เพิ่งจะเห็นกันครั้งแรกเนี่ย
ใครพี่น้อย เอ้าก็อีนางน้อยนั่นมันมันชื่ออะไรที่จะพูดซ้ำคำเดิมเนาะเออแขนขาด
เอาออก
แขนขาดเด้อมาแขนจะขาดเด้อ
แม่อีหยังลูก
เขาไม่กินแขนเขากินหน่อไม้
มา
จะกินหน่อไม้ไปแล้วบ่ลูก ได้ลูกบานใช่ไหมว่าผู้
แขนขาดเด้อมา เออวิวันไปแล้วค่ะ
เออ
บ๊ายบาย
ไปบ๊ายบายเด้
หลานก็เหตุนี้ไปบายแนวนี้
อ
เดี๋ยวเจอคลิปคลิป
จะเป็นว่า
สบายดีอีกเทื่อนึงจ้าพี่น้องเขาขอกระแสเด้อจ้าเด้อพี่น้องเด้อ นี่น้องสะแพก็จะเอาหน่อไม้ที่ได้มาเนาะจ้ะเนาะเอามาล้างจ้ะเพราะว่ามันหลายปวดเนาะจ้ะเนาะ เขาก็จะเอามาล้างล้างแล้วก็จะหน่วยเอาจะเอาไปต้มกันเด้อจ้ะเด้อ ใส่ต้องสองนอเนาะทุกคนสองนอใหญ่เลยจ้ะ น้ำหน่อไม้นาแรงเลยจ้ะเด้อกะสีอันนี้แน่เนี่ย เต็มหม้อหนึ่งเลยจ้าเนี่ยเต็มหม้อหนึ่งเลย โอ้เนาะ เราจะเอาหม้อใหญ่ นี่เลยจ้า ล้างก่อนจ้ะ เนาะ แป๊บนึงจ้ะอ่าเลยจ้ะพี่น้อง สิได้ร้ายเนี่ยจ้ะ ตั้งแต่มาอยู่บ้านคุณยายเนาะก็มีเทื่อนี่แหละที่ได้หน่อไม้ร้ายจ้ะ <laughs> โชคดีขนาดตามาน ตามานเลยจ้ะเด้อ แซ่บๆจ้าแซ่บๆแกงซ้ำสิแกงเนาะทุกคน อืมเดี๋ยวสะแพกกะสีได้ซับใส่หม้อเนาะ ใส่หม้อใหญ่ๆเลยจ้ะนี่หม้อใหญ่ขนาดเลยปุ่นนะโอ้ย <laughs> ก็สิเอาจักหน่อยเด้อจ้ะเด้อ จักหน่อยจ้า แล้วก็สิต้มไว้เนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวสะแพต้มหน่อไม้แล้วและสะแพก็จะ ไปเก็บละมดซอยอ่า พี่พี่วันเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวสะแพจะเอาซับหน่อไม้แล้วสะแพก็จะต้มหน่อไม้ไว้แล้วจ้ะ นี่จ้า เดี๋ยวยั่วจ้า อันนี้ขนาดเฮาบ่ได้คอยรดน้ำนะพ่อแม่พี่น้องเนาะยังมีหลายเลยจ้ะเด้อ เพราะมันอยู่มันอยู่กับอ่ามันอยู่กับติดติดคลองเนาะจ้ะเนาะมันก็จะหลายแน่จ้ะ
ยังไม่จบอีกเหรอ
ยังเลยจ้ะ
ยัง ถ่ายไว้ดิ
พ่อแม่พี่น้องพูนได้ผู้ที่หมอหนึ่งเลยจ้า <laughs> หมอบักใหญ่เลย
ได้อีกสองห่อได้สองห่อ
อุ้ยพูนนะ
พอดีพอดีกว่าจะไปกินหมดพอดี
โอเคเลยจ้ะแมนก็สิไปก็กินเบิดนะจ้ะเนาะ
เอานั่นไหม
เดี๋ยวสิเอาไปกินอยู่กรุงเทพนำ
เอานั่นไหมเอาแบบที่เขาต้มแล้วไหม
ไม่เอาเราเอาแบบสดๆเอาของเราดีกว่า
ทำไมล่ะ
น้องพ่อแม่พี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้คือเก่าคือเดิมนะพ่อแม่พี่น้องจบแล้วจบอีกนะคะจบแล้วจบอีกนะคะจบสองครั้งเลยจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด
ยัง
subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจสะเพน้ำเด้อจ้าเด้อไปแล้วสบายดีสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ไปแล้วจ้าได้หน่อไม้ไปกินอยู่กรุงเทพอะจ้า